สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูช่างออดประกอบเตียงครับ เป็นเตียงไม้สักหัวแคปซูลครับขนาดห้าฟุตครับ เป็นของลูกค้าจังหวัดนนทบุรีครับ เนี่ยครับขนาดห้าฟุตครับเราใส่พนังข้างตัวแรกเราก็ขันน็อต เอาแค่พออยู่ก่อนครับ กันล้มไว้ก่อนครับ ถ้าเราขันแน่นเลยตัวที่สองจะใส่ยากครับ เนี่ยครับจะไม่ขันก็ไม่ได้ครับเดี๋ยว ถ้าเกิดเราโยกไปโยกมาหลุด ร่วงหัวเตียงก็จะล้มได้ครับนี่ครับขันสักสองสามเกลียวเอาพออยู่ก่อนครับ แล้วเราก็ไปใส่พนังตัวที่สองครับ ตัวที่สองครับ เรามีทั้งเดือยนะครับแล้วก็ใส่ทั้งน็อตครับเนี่ยครับเดือยขนาด ความยาวสามเซนครับ นี่ครับเมื่อเราใส่เดือยเสร็จปุ๊บเราก็ขันน็อตตัวที่สามที่สี่ครับ ใส่พนังข้างตัวที่สองแล้วก็ขันน็อตตัวนี้ขันให้แน่นเลยครับ ถ้าเราขันแน่นรับรองเลยครับไม่มีโยกแล้วครับ น็อตนี่ก็ใช้กันขนาดสามหุ่นเลยนะครับ เป็นน็อตเกลียวปล่อยยาว นิ้วครึ่งครับใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดขันครับ มีเครื่องมือคือประแจตัวเดียวเราก็สามารถประกอบเตียงได้แล้วครับ นี่ครับด้านหัวครับสูงเมตรสิบเซนครับมีที่วางของวางโทรศัพท์ได้สบายครับ ด้านหัวก็มีความหนาอยู่ประมาณสิบสี่เซนครับ นี่ครับทำจากไม้สักทองจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับไม้สักนี้อายุสี่สิบห้าปีครับเป็นไม้แก่ต้นนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ สวยงามครับลวดลายก็สวยงามครับ ฝีมือของช่างออดครับทาสีเนื้อไม้ด้านครับ อตอนนี้กำลังขันน็อตครับ ขันให้แน่นเลยครับตัวที่สองครับ เมื่อเราขัน แน่นแล้วครับเราก็กลับมาขันตัวที่หนึ่ง น็อตตัวที่หนึ่งตัวที่สองกันใหม่ครับเพื่อให้แน่นครับ เมื่อแน่นทั้งสี่ตัวแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ใส่คานปูพื้นกันครับ นี่ครับเป็นเตียงของลูกค้าจังหวัดนนทบุรีนะครับ สั่งไว้ครับห้าฟุตครับ พร้อมที่จะไปส่งประมาณวันเสาร์นี้นะครับ นี่ครับ เมื่อเราใส่พนังใส่น็อตเสร็จแล้วพนังเตียงเสร็จแล้วครับก็ใส่คานครับอย่างที่เห็นเลยครับคานเตียงเนี่ยครับถ้า มันใส่ไม่ได้เราก็ใช้เท้าดันมือดึงครับ นิดเดียวครับอย่าไปตัดคานนะครับถ้าตัดคานปุ๊บพื้นใส่ไม่ได้นะครับ พื้นเตียงก็แบ่งออกเป็นสามแผ่นครับขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณห้าสิบเอ็ดเซนครึ่งครับ เตียงห้าฟุตนี่ก็ด้านในก็จะกว้างอยู่ประมาณเมตรห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าเซนครับ ความยาวของที่นอนครับพื้นเตียงก็ยาวสองเมตรครับ ความยาวไม่ว่าห้าฟุตหรือหกฟุตสามฟุตความยาวของที่นอนจะเท่ากันครับประมาณสองเมตรครับแต่ความกว้างไม่เท่ากันครับ